Darkwave. Break it down.
อย่าอย่าอย่าคุณอย่ามาพูดว่าเออพูดก็ได้วะพูดก็ได้มันไม่เท่
กับมันคือ ผมโดนบังคับไง ไม่ได้เต็มใจ
อ้าวฟรีเหรอ
อ้าวฟรีเหรอจริงเหรอ
ไม่ได้ดู
ผมก็ไม่ได้ดูมัน
ฟรี
ฟรีไม่พูดอะไอ้เหี้ย
ยิ้มอยู่ไอ้เย็ดแม่
เฮ้ย เสียงรถป่ะเมื่อกี้ พี่บอย
เดือนี่รถมามาเต็มเลย
เออมันมืดแล้วมันก็ดับเครื่องเว้ย
เต็มเต็มเลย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 
มันกดดับเครื่อง ริมทะเลริมทะเล
กูไม่ได้ยินว่ะ
ไม่รู้กูนะข้างถนน
แต่เห็นแล้วถูกไหม
ข้างถนนข้างถนนอยู่ตรงนั้นเลย
ละ มันส่องมันส่องไอ้นี่อยู่ ส่องปั๊ม
เออผมหลบอยู่ผมหลบอยู่
สามตัวนะมองอยู่ผมอยู่บนสะพานไม่เห็นผม
ไม่แน่ใจว่ามันเห็นพี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
โอเค
แต่พี่อ้อมละ
ยิงปะล่ะ
ถ้าจะเอาบอกนะพี่ไปหรอกให้ได้
ให้กูเดินข้ามถนนไปไก่คิวเลยปะล่ะถ้ามึงค้ำได้ขนาดนั้นอะ
ได้รอบหนึ่ง
พร้อมแล้วบอก
เอาเลย
เออ
มีรถมาเพิ่มอีก พี่กำลังขึ้นด้านหลัง
เฮียพี่
หน้าพี่มีรถมา
ลงทะเลหนี
รถจอดตรงนี้
ลงทะเลนะจะขึ้นเรือ อยู่ในทะเลเลย รถจอดหน้าสามแยกอีกทีหนึ่ง แล้วก็มีรถสามแยกมาใหม่อีกทีหนึ่ง
สาม
เมตรหนึ่งเมตร
สามแยกพี่ได้ไปตัวหนึ่งละ
เฮียพี่
นี่นะพี่บอยตรงนี้มาฟี่ผมจอดอยู่
ข้างหน้าทำไมเหมือนไม่มีคนดักเลยวะ
ผมยิงเจ็บไปตัวหนึ่ง มันน็อกเลยว่ะไอ้บียิงมันน็อกสวยเลย
เพื่อนหนีเพื่อนหนีเพื่อนหนี
อโลนทีเฮด
ใช่
เอาผมไปด้วยเดี๋ยวผม
ของผมถ้าวันไหนยิงได้อะแม่นเลยผมกล้าพูดเลยว่าแม่น
มาเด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 
ตรง mark หนึ่งเหรอที่น็อก ไอคิวมันกดอยู่มันนอนอยู่ตัวหนึ่งนะตัวเดียวที่เห็นเสื้อเหลือง
รวมไปอะไรป่ะพี่
ใช่อยู่ตรงหลุมเป๊ะใช่อยู่ตรงหลุมแล้วก็ slope ลงไปอีกนิดนึงเลย
มาไป โอเคโอเค
mark ไปนิดนึงเจอเลย มันนอนอยู่ เจอแล้วบิน
เดี๋ยวผมระวัง
วันที่อื่นยิงบิน
บ้าน
ป้อมเห็ดก็มี ป้อมเห็ดหนึ่งบ้านหนึ่ง
โอ้มันเขา
เออกูได้ยินละ
สวยครับ ตีเดียวกันบ้านหรอกคิดว่า
นี่ กูทำแล้ว
ทำไปละลิน กูโดนเห็ดยิง
ไป ไปเอายากว่ะ
ข้างหน้ากูข้างหน้ากู
เออกูเห็นแล้วแต่กูยังทำอะไรไม่ได้
ไอคิวฝากฝากดูเห็ดด้วยคิวเดี๋ยวพี่ไปช่วยข้างบน
ไหวพี่ไหว
<laughs>
โดนแปดกูเต็มตีนเลย
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วพี่บน
ไอ้เว้ย
เอาละไอสัตว์คิวมึงละป้อมเห็ด
แปดเยอะจัด
ทำไมมันไม่เล่นเบอร์ริวกันเลยได้ไงวะ
เนี่ยเบอร์เดียว
เออ
ความเห็นมีอีกตีหนึ่ง
เรามีหน้าที่เล่นอย่างเดียว
คือสามบ้านเลยมันจะพาไปชุบบ้านน้องคู่พี่บอย
อยู่ในบ้านเลย
สรุปสามตัว
มันควันมาทำไมไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ว่าน้องคู่ชุบยัง
คืออะไรเห็ดนะมันจะออกมาเหรอว่ายังอยู่เลยเห็ดอ่ะเออ
ควัน แต่มันก็ควันจะไปชุบเพื่อนนะมีสามทางกันนะ
กูจะบอกว่าที่มึงบอกว่าเบอร์ริวอ่ะไม่ไม่ใช่เบอร์ริวนะมันคือ เอ็ม โฟร์ นะกูก็เก็บ เอ็ม โฟร์ เหมือนเดิม
ไม่รู้ไม่สีฟ้าสปาร์ค
เบอร์ริวเฮียเลยอ่ะก็ใช่ตัวที่มึงยิงป่ะล่ะ
ปืนสีฟ้า ใช่มีตึกตัวหนึ่งอันเนี้ย
อ๋อไม่ใช่ละ
ตัวกูยิงอ่ะไอ้นั่นแหละตัวที่มึงยิงอ่ะ เอ็ม โฟร์
ใช่พี่เอนาพี่เอพี่ว่าเออาดีกว่า
เห็ดมันเหมือนแบบมองไอคิวอยู่อะ
โอ้สองบ้านต้องออกหมดเลยอะ
เอ สองตัวเลยนะพี่พี่
เห็ดตัวนึงพี่ดักเห็ดอยู่พี่ดักเห็ดอยู่บี
แล้วน้องโคกตายแล้วเหรอน้องโคกไม่มีใช่ คือน้องโคกไม่มีใช่วิน
กูตายแล้ว
ไม่มีน้องโคกแสดงว่าไอ้สองบ้านที่เนี่ยอยู่นอกวงหมดเลย
ใช่
เห็ดมันต้องลงประตูไม่ก็หน้าต่างแต่หน้าต่างพี่ล็อกอยู่
ง่ายแล้วแบบเนี้ยง่ายแล้ว ไอคิวมันดูไอคิวมันดูบนให้เราอยู่ด้วยสบายสบายเลย นี่มันเจ็บไปนัดหนึ่งมันออกมานอกบ้านไป
น็อก
ตรงไหนพี่ตรงไหนเห็ดเหรอ
เห็ดเห็ดเห็ดน็อกเห็ด
อ่าให้เราบ้านสองตัวใช่ปะ
บ้านน่าจะตัวเดียว
อ๋อตัวเดียว
ต้องขวาบ้านหน่อยพี่
ล็อกซ้ายให้ด้วย
ล่าสุดมันออกมาหน้าบ้านแล้วนะเว้ย
เออ
ไม่ได้อยู่ในบ้านนะล่าสุดอ่ะ
หน้าบ้านมันมีรถอยู่อะหน้าบ้านมันมีรถอยู่
เนี่ยล่าสุดมันอยู่ทางขวาบ้านอ่ะเออโอเคในบ้าน
ได้บ้านอยู่แล้วบ้าน หวยห้าวิไอ้เหี้ย
ป้าแฟดโดนตัวเองเหรอ
ขาผิด
เออเฉย
ข้างหน้าน็อกหนึ่งข้างหน้าน็อกหนึ่ง
บ้านขยับรถ
ถ้าเหมือนน็อกวะไม่น็อก
สี่ป่ะ
ขยับมาพิงเราเนี่ย
ทางใต้อีกรอบนึง
จะขยับมาพิงเราเหรอ เฮ้ยวิ่งฟรีคิวยี่ห้า เอาสามโมงสามเลยเฮีย
รถมันจอดไหนวะ นกฮูกเหรอ
น่าเป็นโอ้โหพี่ขับขับข้ามถนนไปเมื่อกี้ คนกูยับเลยวะ
สี่สี่ป่ะคิดว่าสี่สี่ป่ะ
ไม่น่าใช่พี่มันมีตัวหนึ่งนอนงูเกาะสามโมงสามอยู่ขอบวง เนี่ย mark สองผมอะ mark สองผมอะมันมีตอนนอนงูตัวหนึ่งไป
อ๋อโอเคแถบเราเคลียร์ถูกไหม
ใช่ ใช่แถบเราเคลียร์แต่มาตรงนั้นมีนอนงูตัวหนึ่ง
ได้ไปเช็คพี่ได้ปล่อย
น่าอยู่ในบ้านสามแล้วก็ไอ้เหี้ยงูตัวเดียวแค่นั้นแหละน่าครบละ มึงมีรถใช่ป่ะบิน
กูจะชนบ้านขวาเนี่ยบ้านหัวแตกกันนะตอนนี้
เอาปะล่ะไอ้คำให้
น้อยกูได้นะมุมนี้ตรงหน้าต่างสองสองอันอะกูไปเยอะเลย เอาอย่างกู
เออมาดิ
บ้านตึกนะ บ้านสองบ้านสี่ไหมพี่
อ่าล็อกอยู่ล็อกอยู่ มีมีตัวหนึ่ง ระเบิด น็อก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 บินน็อก
ไม่ยาก เดี๋ยวขึ้นหลังคา
บ้านซ้ายออกมาเล่นหน้าบ้านระวังด้วย
บ้านซ้ายเจ็บ
น้องคู่มีเยอะวะพี่
ไม่มีนกคู่ไม่มี
รถรถจิ๊บขับไปเมื่อกี้นะพี่
นกคู่ก่อนนะ
ใช่พี่รถที่มันขับไปตอนนั้น
อ๋อนกคู่โทษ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 ฟังฟังเป็นคิดว่าเป็นป้อมเห็ด
โอเคพี่
โคตรเจ็บ
ก็เนี่ยครบละอย่างละตัวเลย เจ็บมากนะคิวไกลๆอ่ะ ขาดเม็ดเดียวเองตอนมันลุกขึ้นมา มาร์คสองอ่ะ
แค่สองหนึ่งสี่ฮะ
ใช่สองหนึ่งแล้วเราสี่
อ๋อชันในป่าก่อนเพราะงั้น
บ้านแดงเจ็บมาก
ไอ้เหี้ยคิวเอ๋อชิบหายยัดแม่เจองูฆ่า ไอ้สัตว์
ไอ้โบเราบ้านไหนก่อนได้ปะ
ล็อกได้
จะชนบ้านแดงเหรอ
เออใช่พี่
เออไปเล่นกับบ้านแดงได้ก็ดีเลย
เออแต่บ้านไหนเราผมจะต้องพูดต่อ
น็อกน็อกบ้านแดงน็อกเพื่อกูเกือบพลาดยัดแม่โอเค
นอกเรานอกเราเราอะไรนอก
พูดต่อเลย
เฮ้ยโปปะเนี่ย โปปะแก
ดูได้โบ
ก็ชุบได้ก็เซฟอะแต่มันที่อะไรวะ มันวิ่งมาสดๆเลยบินยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนเห็นปะกลางลานโล่งๆเลย
เออ
ยิงแม่งก่อนดิไอ้เหี้ยระวังด้วยนะ สัตว์แม่งหลายทีละแม่งโผล่หัวโผล่หัว
ท้ายอยู่
ชื่อแม่งน่ารักด้วยสัตว์
คุยไฟมันก่อน
ตัวท้ายอยู่ไหนนะบ้านโนคูกเหรอ
โอ้โหโอ้โห นั่นน่ะโผล่มาต้องขับไป
วิ่งไปห้องกลาง
ไปเข้าบ้าน น่าจะวิ่งอยู่ข้างหลัง
อ่า